ชิราอิชิ
ฉันมีเรื่องที่อยากจะคุยกับยามาดะคุงหน่อยนะ
คุยกับฉันเหรอ จะคุยเรื่องอะไรเหรอ
เมื่อวานนายมาหาเราที่ชมรม หรือว่าจะมาสมัครเข้าชมรมเหรอ
เปล่า ไม่ได้ไปสมัครหรอก
เหรอ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
ช่วยคบกับฉันด้วย
ขอโทษนะ
น่าสินะ จู่ๆก็มาสารภาพรักคงตกใจอยู่แล้วล่ะ เงางี้ ไว้คราวหน้าค่อยตอบก็ได้นะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฉันน่ะ มีคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะ
เออ